สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าล่ะค่ะ กับแม่เก๋เกษตรบ้านสวนเนาะค่ะ ตอนนี้แม่เก๋ก็สิมาตัดหญ้าเนาะค่ะพี่น้อง ตัดหญ้าไปให้งัวผู้ที่อยู่คอกค่ะพี่น้อง หญ้าที่แม่เก๋ตัดอยู่นี่ก็เป็นนั่น เนเปียจักรพรรดิค่ะ นี่ค่ะ กำลังงามค่ะพี่น้อง จะไปตัดให้งัวที่บ่ได้เอาออกล่ามนะคะพี่น้อง ก็สิมีพวกตัวผู้ค่ะพี่น้อง เอาออกไปบ่ได้ดอกค่ะ ดื้อ แล้วก็ไปสร้างความเสียหายให้คนอื่นเขา ก็เลยบ่เอาออกค่ะพี่น้อง ก็เลยมาตัดหญ้าที่ปลูกไว้นี่ค่ะ ก็สิมีหญ้าผสมกันกับท้ายเขื่อนนำค่ะพี่น้อง ที่ปลูกไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ท้ายเขื่อนถ้าส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็บ่ต้องเอาไปสีค่ะพี่น้อง มันกำลังอ่อนเนาะค่ะ เฮาก็สามารถที่ตัดแล้วก็เอาไปให้งัวเฮากินได้เลยค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง หญ้าที่ตัดได้เนาะค่ะ ก็ได้ซาเล้งหนึ่งเนาะค่ะ เอามาให้งัวผู้อยู่คอกค่ะ สี่ตัวนี้เนาะค่ะ มันบ่ได้ออกไปเนาะค่ะ ก็ต้องเอาหญ้ามาให้เพิ่น หญ้าที่ตัดมานี่ก็อ่อนค่ะพี่น้อง บ่ต้องสีค่ะพี่น้อง ก็คือหอบให้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็แม่เก๋ขอทำความสะอาดฮางอาหารก่อนเด้อค่ะ กวาดหมู่เศษไม้เศษดินที่เหลือนะคะ ที่คนกินจากฟางออกนะคะพี่น้อง หางเทื่อก็จะเป็นพวกขี้ไก่จังซี้นะคะ ต้องกวาดออก เพราะว่าการที่มีขี้ไก่นี่มันก็คือพยาธิค่ะพี่น้อง ถ้างัวกินเข้าไปก็เป็นพยาธิ ส่วนหญ้าของแม่เก๋เนาะค่ะ แม่เก๋ก็มีที่ปลูกไว้อยู่ค่ะ แต่บ่ทันได้ใหญ่ค่ะพี่น้อง ก็สิใหญ่กว่ารุ่นที่แม่เก๋ตัดมานี่ก็ท่วมหัวนี่แหละค่ะ แต่ก็แม่เก๋อยากให้มันได้ยาวกว่านี้เนาะค่ะ เพราะว่าเพื่อที่เราสิได้เอามาบดแล้วมันสิได้ปริมาณอาหารที่หลายขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนตัวที่แม่เก๋เอามาให้งัวกินนี่ก็คือ มันอ่อนก็จริงค่ะพี่น้อง ก็คือมันบ่มีอาหาร เราก็ต้องเอาหาอาหารมาให้งัวที่อยู่ในคอกนะคะ ก็ยอมที่สิตัดก่อนนะคะพี่น้อง การเลี้ยงงัวหลายๆ แม่เก๋ก็อยากแนะนำพี่น้องว่าปลูกหญ้าก่อนนะคะพี่น้อง หาแหล่งอาหารให้งัวซะก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าบ่จั่งซั้นมันสิลำบากค่ะพี่น้อง ในการหาหญ้าช่วงเวลาหน้าแล้งจั่งซี้นะคะ อันนี้ก็คือฟางแม่เก๋เอามาเตรียมไว้เนาะค่ะ หลังจากที่เขากินหญ้าสดไปแล้ว แม่เก๋ก็สิเอาฟางนี่แหละค่ะ ยัดไว้ให้เขาต่อนะคะ เพื่อที่ว่าให้เขาได้เล็มกินตลอดเวลาค่ะ งัวถ้าเขาอิ่มแล้วเขาก็สิไปนอนค่ะพี่น้อง แล้วการให้อาหารก็สิเป็นช่วงบ่ายอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้อง ช่วงยามมื้อแลงเลยค่ะ ช่วงยามมื้อแลงนี่ก็สิมีตั้งแต่เฟียงค่ะพี่น้อง แล้วก็หัวอาหารนิดหน่อยค่ะ เสริมให้งัวเนาะค่ะ การเลี้ยงงัวของแม่เก๋เนาะค่ะ ก็คือ ก็สิมีหัวอาหารเสริมแหน่ แล้วก็เกลือแร่เด้อค่ะพี่น้อง เกลือแร่ให้งัวเลียนี่ก็อย่าสะให้ขาดค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นแร่ธาตุที่งัวต้องเลียตลอดอะค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าบ่ซั้นงัวจ่อย งัวค่ะ ตกน้ำเลี้ยง บ่มีเกลือแร่ บ่มีแร่ธาตุจั่งซี้ งัวก็อาจสิล้มได้ค่ะพี่น้อง ถ้าล้มแล้วก็สิเฮ็ดให้เฮาแบบว่าสูญเสียเนาะค่ะ แล้วก็ขาดทุนไปนำค่ะพี่น้อง การเลี้ยงงัว นี่ค่ะพี่น้อง ยัดให้เบิดเลย ซาเล้งหนึ่ง สี่โต เขาก็สิอิ่ม หลังจากให้หญ้าแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สิไปเบิ่งน้ำเนาะค่ะ ว่าเขามีน้ำบ่อยู่ในไอ้กระบะเขาเนาะค่ะ ถ้าบ่มีเฮาก็เติมน้ำค่ะพี่น้อง อันนี้มีเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เกลือแร่ที่แม่เก๋บอกเนาะค่ะ ก็คือเฮาต้องห้อยไว้ให้เขาค่ะ เพราะว่างัวเลียเกลือแร่แล้ว งัวก็สิกินน้ำหลาย การที่งัวกินน้ำหลายนี่ก็สิเฮ็ดให้งัวมีสุขภาพดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ฟางค่ะ แม่เก๋สิหอบใส่ฮางไว้ให้เขาเนาะค่ะ เพื่อที่ว่าเขากินหญ้าสดแล้วก็สิให้เขามากินฟางต่อเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้อยู่นำงัวตลอดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดนี่แล้วแล้ว เฮาก็สิไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นเนาะค่ะพี่น้อง เฟียงตอนนี้ก็อัดบ่ทันได้ได้ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฟียงบ่ทันได้แห้งดีค่ะ เพราะว่าอัดมาแล้วมันก็สิมูซื่อๆ ช่วงนี้ก็มีแค่ไปหอบมาไว้ค่ะ หอบมาให้กินแต่ละมื้อซื่อๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าการอัดไว้นี่คือเฮาสิเอาไว้ระยะยาว เฮาก็ต้องให้เฟียงมันแห้ง แห้งดีๆค่ะพี่น้อง บางมื้อแม่เก๋ก็ได้ออกมาซอยพ่อแบบนี้แหละค่ะ ห่าลางเทื่อแม่เก๋ก็บ่ได้ออกมาเนาะค่ะ ยากลูกน้อยอยู่บ้าน มื้อใดก็พ่อเมื่อยคักๆ พ่อบ่ไหวก็ต้องออกมาซอยล่ะค่ะ เพราะว่าพ่อก็เฒ่าแล้วเนาะค่ะ ส่วนตัวผู้นี่แม่เก๋ผูกไว้เนาะค่ะ เพราะว่ามันโตใหญ่แล้วมันขู่หมู่น้องๆหมู่นี่ค่ะ มันซนกันค่ะ แม่เก๋ก็เลยผูกไว้ ก็ให้เขากิน ก็สิเอาเฟียงยัดไว้มุมทางนี้ เพื่อที่ว่าเขากินหญ้าอ่อนเสร็จแล้วเขาก็สิได้กินเฟียงต่อไป เพื่อที่ว่าให้มันได้เคี้ยวเอื้องนะคะ นอนเคี้ยวเอื้อง งัวก็สิอ้วนดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้แม่เก๋ก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแม่เก๋สิมาลงคลิปใหม่ๆ ให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ เกี่ยวกับสวนเกษตรของพ่อสาลี แล้วก็ฟาร์มงัวของแม่เก๋เนาะ จั่งใดก็มื้อนี้ก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ละค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ